ลืมถ่ายอันนี้บรรยากาศตอนเช้า ประมาณแปดโมงกว่านะครับม่อนพบฟ้าเดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศรวมๆนะครับ เผื่อใครจะมา ถ้าเรามาทางสิบแปดโลเราจะขึ้นไปทางนี้นะครับ ขึ้นมาม่อนแรกที่เจอก็จะเป็นม่อนพบฟ้า เลยไปก็จะมี ม่อนชมเดือนม่อนอะไรก็เลยไปทางนี้ทางนี้แล้วก็ถ้าตรงไปนี้ก็จะเป็นกลับทางยี่สิบสองโลครับที่เขาว่ากันนะครับ เข้ามาม่อนพบฟ้า ก็จะเจอข้างบน เป็นลานจอดรถซึ่งถ้าเป็น car camp จอดตรงนี้ก็ได้หรือลงไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้นะครับ ทางขวาเราจะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่นก็คือเป็นร้านชำเล็กๆมีเครื่องดื่มมีเบียร์มี น้ำสั่งหมูกระทะได้นะครับ แล้วก็ นี่เป็นลานเดี๋ยวเดินไปทางขวาก่อน ชมห้องน้ำก่อน ตรงนู้นทำตรงนู้นเป็นอะไรครับ
เป็นห้องทำห้องครัวที่ทำกับข้าวพวกนั้นครับ
อ๋อเป็นห้องครัว
ตามสั่งง่ายๆครับ
อ๋อเวลาแบบสั่งกับข้าวอะไรคืออ๋อมีอ๋อตรงนั้นสั่งแบบตามสั่งอะไรนี่ได้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่เป็นแบบสั่งตามสั่งอ๋อมีห้องครัวอันนี้เป็นร้านชำ หลังน้ำแข็งมีเครื่องดื่มตามสะดวกครับราคาไม่ได้บวกมาก สมเหตุสมผลอันนี้เป็น ซิงค์ล้างจาน มีสองอัน สะดวกใช้งานง่ายน้ำแรง ลงไปตรงนี้เป็นห้องน้ำหญิงนะครับ ห้องน้ำหญิงเดี๋ยวไปถ่ายดูว่าเป็นยังไงบ้าง ดีมากผมมาปีแรกเนี่ยห้องน้ำยังไม่มีแบบนั่งเลย จะเป็นแบบว่านั่งยอง อันนี้ มีสองห้องเป็นนั่งยองแล้วก็นี่มีคนอยู่อ๋อมี อ๋อ อันนี้เป็น เป็นนั่งแบบนี้แล้วก็สำหรับใครสะดวกเลยคนผู้สูงอายุนะครับมาได้ นี่เป็นห้องน้ำเสริมอีกห้องนึง เป็นนั่งแบบนี้เหมือนกันส่วน ห้องน้ำชายก็ มีสองห้องเหมือนกันครับเป็นนั่งยองฝั่งซ้ายห้องนึงเป็น นั่งเป็นโถ โถนั่งอีกห้องนึง มีก๊อกอ่า ให้ดูดีกว่า มีฝักบัวอาบน้ำ นี่ครับ ฝักบัวอาบน้ำนะครับแล้วก็เป็นตักลาดแล้วก็อันนี้ เหมือนกันเป็นนั่งอย่างนี้ เรามีฝักบัวอาบน้ำทุกห้องนะครับ ห้องน้ำสะอาด แล้วก็ตัวลาน จะมีเป็นชั้นชั้น ชั้นบนจอดรถหรือแคมป์ข้างบนก็ได้แคมป์คาข้างบนก็ได้ชั้นหนึ่งชั้นสอง คือที่นี่ลานเรียบ มีหญ้าไม่มีหินนอนสบาย ชั้นสองชั้นสามอันนี้ car camp พี่ๆก็ตรงนี้วิวสวยมากถ้า car camp นั้นลงมาทางนี้ได้ นี่คือโซนด้านหลัง ซึ่งส่วนใหญ่จะไปกลางฝั่งนู้นเพราะทะเลหมอกอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปชม ฝั่งที่ เป็นทะเลหมอกนะครับ นี่แหละนี่แปดโมงกว่าแล้วยังแบบยังตึบอยู่เลยอะ แค่ธรรมชาติเรา ฟ้ามันไม่ฟ้ามากอันนี้เริ่มมีแดดเออเริ่มฟ้าแล้ว นี่ครับก็จะเป็นขั้น เป็นขั้นเรียบกลางเต็นท์ เหมาะมาก ไฟฟ้าไม่มีแล้วที่เป็นโซลาร์เซลล์ อ่า ของกินก็อย่างที่บอกสั่งได้เลยมีตามสั่งด้วยแล้วก็มี หมูกระทะพี่นี่จุดจุดชมวิว ก็มีตอนนี้หนึ่งอันสองอัน สามอันอันนี้ขั้น จอดรถขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสาม มีขั้นล่างอีกถ้าจังหวะหน้าคนเยอะก็ กางได้ข้างล่างแต่ว่าที่ work ก็คือมีสามขั้น ตรงกลางมุมเหลี่ยมนี้มุมนี้ คือการว่า พอสายๆก็พอมีแดดอะแดดมันมันฆ่าหมอกหมดเลยอะมันกลายเป็นว่าหมอกตึบแล้วก็ฟ้าสีฟ้าแล้วก็ นี่ดูครับ วิวแบบนี้ หน้าหนาวมีทุกวันใครมาไม่เจอคือ โชคดี แต่ว่า ความสวยจะต่างกันแต่ละวันนะครับอยู่ที่ท้องฟ้าถ้าท้องฟ้าเปิดเนี่ยมันก็จะมีความต่างของสี ขาวกับสีฟ้ามันก็จะดูสวยขึ้นเห็นทิวเขาด้านหลังแต่ตอนนี้คือมัน ขมุกขมัวหน่อยก็จะเห็นเป็นแบบนี้ ของจริงสวยกว่าใน วิดีโอนะครับ นี่ให้ดูเป็นประมาณนี้เลย สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีทุกยี่ห้อ นะครับประมาณนี้วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอาไม้ชมลานกันใครมาก็จะเป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับของม่อนในกอซิโลอันนี้เป็นม่อนพบฟ้าวันนี้ก็มานี่ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ